Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you.
ครับผมในคลิปมื้อนะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะ ซึ่งนี่ถ่ายอยู่ใน แท็บเล็ต ก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดบ้างนะ
โอเคค่ะ รันทีหลังอะทำแบบนี้อีกนะดีนรันเป็นห่วงดีนมากนะรู้ไหม
โอเคนะนี่คือเซิร์ฟนะ
รันเองก็เป็นภรรยาของดีนแล้ว รันต้องรู้เรื่องทุกเรื่อง
อืม ถ้าเห็นนี่สวยโอเค
ที่มีปัญหาอะไรอะบอกรันได้นะคะจะได้ช่วยแก้ไขไง
อุ้ย โอเคนะ มันก็จะเป็น โอเค นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ เล่นอีเวนต์ดีกว่า
รันมีอะไรจะให้ ดูนะ หนึ่งสองสาม
จะเสร็จละ
เนี่ย
โอเค
ม้าตัวเนี้ย
เล่นอีเวนต์ เล่นอีเวนต์ ไปแล้วไปเลยโดดโดด
รันว่า มัน แข็งมากเลยนะครั้งแรกที่รันเห็นนะรันรู้เลยว่า
โดด แอนโดดโดดโดด โอ้โห ไปเดียว
ใช่เลย มันแข็งแรงแล้วก็บึกบึนเหมือนดินเลยอ่ะเดี๋ยว
โอเคนะครับ
รันเอาไปไว้ที่
เครนะครับ
ห้อง
เครเคร
ไม่ ให้นะ
เคเคเค
แต่ก็ลูกประมูลมาแล้วนะ
เค เค
ใช่ของขวัญ
ฮึบ
ไม่แซงนะ
นางเอก เออ
ฮึบ ปึ๋ม โดดทีละสองข้างไปเลย
ก
ตึ๊ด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 
็
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเสียดาย
ก็ ก็นี่เขา
โห
ประมูลมาให้
นั่นก็คือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสองนะครับ
นอนใจทีนี้
ขวัญ
เซิร์ฟนี้
ที่มันเป็นมิตรภาพระหว่างรัก
รับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบเออจุดสองมั้ง
อ๋อมันเลิกกันแน่เขาก็เลยโอน
จริงๆแล้วรันประมูลเองอะแต่ว่า
มันก็จุดสิบนะ ถึง หนึ่งจุด
มันประมูลไม่ทันจริงๆอะดีนคือเขาแบบ
สิบ จุดศูนย์
ยกมือยกมือก่อนเลยอะ
มั้ง ในเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดสองเนี่ย
จริงๆนะรันกะจะประมูลให้เป็นของ
ไม่รู้นะ
แพงไหมว่าก็ไปได้ของเขาแพง
นะคะ
ไม่ห้องเลย
อืม นี่
ตอนที่เราเดินไปรอบแรกไม่แคว้นที่
ไม่ pro player เล่นยากว่ะ
เขาแฟนตัวนะ
เออเขามาแคว้นรอบหลังเลย
เฮ้ยจึ๊บ ฮึบ ฮึบ
เขาได้ยินแต่มันบอกอร่อยแต่
ฮึบ โอ้โห
ปีได้ยินไง
ได้ยินนะ
วันคริสต์มาส
ไม่ไหวอ่ะ
ร้านนี้ช่วย
หืมเจ็บเลย
ช่วยหลายตัวเหมือนกันตัวละร้อยแต่ว่าของน้อย
อ่า
เออ ปีใหม่
เตปีให้เขามายืนทางนี้มีผู้ชายยืนอยู่ร้านเขามันเล่มาตีกระเป๋า
นะ
อืม
ยืนอยู่ร้านเขาเลยที่มันเล่มาตีกระเป๋าอืม
ไม่รุนนะ
นี่อยู่ในย่างไม่ข้างอยู่ร้าน
โอเคนะครับก็ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวน ก็คือน้องผมนะ
นี่ฉันก็เลยว่าอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่รู้แต่ไปสวยจะก็เลยไปในตัวเขายังไม่มาเลยย่าย่าไปยืนข้างนี้มา
แม่ผมนะ อยู่ป สี่นะ
ยืนเดียว
อุ้ยอุ้ยเฉียดตกเฉียดตก
อยู่ดีก็เขาเลยนี่ฐานะ
โอเคนะครับ อันนี้ก็ง่าย
หนูไม่เห็นเลยตอนนั้นล้างไห้มาร้านเขียนเอง
หาบล็อกที่สำคัญที่สุดของเกม Minecraft นั่นก็คือบล็อกโต๊ะคราฟนะครับ อธิบายให้นะ บล็อกโต๊ะคราฟนะครับสำคัญที่สุด
โอ้ยจีบเขาวันนี้แล้ว
บล็อกพวกนี้ไม่มีก็อยู่ได้นะ
เออไม่เอาเลยบ้าบ่
บล็อกโต๊ะคราฟไม่มีอยู่ไม่ได้นะครับ
ฮะถูกแล้วน้อง
เข้าใจไหมเนี่ย โอ้ นะประตูครับแล้วลงไปเลย
ลูกบ่าวเสร็จหรือยังอ่ะลูกบ่าว
ยัง
ยังเลย
โอเคไปไปไปโดดดึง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 
เอาน้ำเย็นไหมสี
อืม spacebar นี่พังเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อาจจะได้ยินเสียงกดคีย์บอร์ดนะครับ เพราะกดแรง เฮ้ยอือหืออือหือแน่นิดเดียวจบ
ทีนี้เพิ่งมาตั้ง
ตายค่ะ
อยู่ในซอก
ทีนี้เพิ่งเอาออก
ไม่ต้องมาบอกในซอกลุยเลยมา
โอเคนี่ก็แค่มารีวิวเฉยๆนะครับ
ต้องไปสักที่เลยเดี๋ยว
รีวิวเล่น แล้วก็เซิร์ฟสร้างบ้านเค
เดี๋ยวในชอบเพิ่งเอาออก
ที เซิร์ฟสร้างบ้าน เซิร์ฟสร้างบ้านนะ
ไม่ได้ดีเช้านั้นก็มาสองรอบแล้วกันไอ้พนักงาน
เออ
เกตเวย์นะ
กดผิดอันอีกแล้ว
พ่อๆกันเลยกับโมเรา
อืมนะ อือหือก็พอโทมไปก่อนนะนี่ก็คือผมที่ผมสร้างมา เกรียนมากข้างบน เงินเป็นสีเขียว โอเคนะผมสร้างได้แค่เนี้ย เดี๋ยววันไหนอยากสร้างต่อก็เดี๋ยวมาสร้างนะ โอเคจบแค่มารีวิวเอ้า ไปทุบอีกโอ้ย
พี่ว่าจะเอาแว่นตาไปซ่อมอยู่ลืม
โอเค
ไปซ่อมที่พาซ่าเดี๋ยว ร้านประจำมันนะเขาเอานาฬิกาไปเปลี่ยนท้ายหลานนั้นแหละ
วันนี้ จบ ดีฝ่า วันนี้ผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้
แปดสิบบาท ยี่ห้อ ถ้าของมันยี่ห้อดีเลยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
นะครับ สวัสดีครับเย้ เย้ฮู ยา ไอ้พระเจ้า พี่ก็ต้อง โอ้โหโคตรสวยเลย ทำอะไรเนี่ย โอ้ยพอเถอะไปแล้วบ๊ายบายเย้